รายการที่ หก วันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม หกแปด รับชำระหนี้เป็นเงินสดจากบริษัท เรด โซลูชั่น จำกัด สำหรับใบส่งของ ใบแจ้งหนี้ ใบเสร็จรับเงิน และได้รับใบหักภาษี ณ ที่จ่าย เข้าระบบ Order to Cash คลิก รับชำระหนี้งานบริการ คลิกเพิ่ม ใส่วันที่เอกสาร วันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบห้า มาตรงที่เอกสารอ้างอิง คลิกบริษัท เรด โซลูชั่น จำกัด เดือนที่ใช้ภาษี เดือนกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบห้า ประเภทภาษี เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แวตแยกนอก ชำระเป็นเงินสดยอด แปดพันห้าร้อยหกสิบ บาท กดบันทึก กดเข้ารายการเมื่อสักครู่ กด e-tax เพื่อส่ง e-tax ให้กับลูกค้า กรอกอีเมลลูกค้า กดยืนยัน สถานะส่ง e-tax สำเร็จ คลิกจุดสามจุด คลิกพิมพ์ บันทึกเป็น พี ดี เอฟ กดบันทึก นี่คือใบกำกับภาษี ใบเสร็จรับเงินที่ส่งให้กับลูกค้าค่ะ